สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อัปเดตข่าวสารวันนี้นะครับ วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เป็นข่าวสารจากแฟนเพจ Facebook นะครับ แจ้งข่าวประกันสังคมนะครับ เกี่ยวกับผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็ สี่สิบ นะครับ ที่ตอนนี้แต่ละคนเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ ว่าได้รับสิทธิ์นะครับ แต่ว่า ได้รับสิทธิ์แล้วแต่ณวันนี้เลยก็ยังไม่มีเงินโอนเข้าบัญชีของแต่ละคนนะครับ ก็ได้มีแจ้งข่าวเพิ่มเติมว่า จะมีการโอนเงินเก็บตกในทุกสัปดาห์เลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ เนี่ย เขาจะโอนเงินเก็บตกให้ทุกวันพฤหัสบดีนะครับ แต่ถ้าเป็นมาตรา สามสิบสาม นะครับ จะโอนเก็บตกให้ทุกวันศุกร์นะครับ ดังนั้นใครที่อยู่ในสามมาตรานี้และเช็คสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์นะครับ ยังไงก็จะได้รับการโอนเงินอย่างแน่นอนนะครับ แต่ในตอนนี้ก็ให้แต่ละคนเช็คของตัวเองนะครับว่า แต่ละคนที่ทำการเอ่อผูกพร้อมเพย์เนี่ยนะครับ ต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถเช็คสิทธิ์แล้วก็โอนเงินได้เนาะ แล้วก็เช็คอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการเช็คสิทธิ์บัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์นะครับ ว่าบัญชีนั้นเนี่ยนะครับยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่า หรือว่าถ้าปิดบัญชีไปแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่สามารถที่จะใช้พร้อมเพย์นั้นๆได้นะครับ อันนี้เป็น แนวทางนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ในรอบแรกนะครับ ทีนี้ในคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ ก็มีการคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมเหมือนกันว่า เอ๊ะ แล้วถ้าคนที่ได้รับสิทธิ์รอบแรกแล้วนะครับ โอนเรียบร้อยแล้วนะครับ รอบที่สองจะโอนเงินเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งในตรงนี้นะครับก็มีคนเอาข่าวสารมาแปะให้เพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ ว่าสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์รอบแรกไปแล้วโอนเงินไปแล้วนะครับ รอบที่สองนะครับสำหรับมาตรา สามสิบสาม จะโอนเงินในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน ก็คือวันพฤหัสหรือวันศุกร์นี้นี่เองนะฮะ แต่ถ้าเป็นมาตรา สามสิบเก้า แล้วก็มาตรา สี่สิบ นะครับ จะทำการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ก็คือเป็นวันจันทร์นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าตรงนี้โอนไม่ได้ตามวันที่ผมได้มีการพูดมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีการเช็คตกหล่นนะครับ ก็คือโอนเงินสำหรับกลุ่มที่ตกหล่นตรงนี้ ทุกวันพฤหัสและวันศุกร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารอัปเดตนะครับสำหรับแฟนเพจ Facebook นะครับ แจ้งข่าวประกันสังคมที่ได้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการโอนเงินตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามีข่าวสารอื่นใดอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ผมจะทำคลิปมาเล่าให้ฟังแบบนี้เป็นประจำอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ